ภาพที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้ไม่ใช่ฉากในหนังแอคชั่นเอาชีวิตรอดจากไฟป่าของฮอลลีวูดแต่เป็นวิกฤตไฟป่าที่เกิดขึ้นจริงบนเกาะเตเนริเฟ ซึ่งเป็นหนึ่งในศูนย์กลางการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจที่สำคัญของสเปนค่ะ ทีมนักดับเพลิงสเปนกว่า 400 นายกำลังทำงานกันอย่างสุดความสามารถ โดยแข่งกับเวลาทั้งในเวลากลางวัน หรือแม้แต่กลางคืน ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยไอความร้อนและควันไฟ เพื่อควบคุมการลุกลามของไฟป่าให้อยู่ในขอบเขตจำกัดมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ รายงานด้านสภาพอากาศของสเปนชี้ว่า ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา หลายพื้นที่ในแคว้นกานาเรียส ประสบปัญหาภัยแล้งอย่างรุนแรง มีปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาต่ำกว่าค่าเฉลี่ยปกติ ซึ่งบริบทแวดล้อมเหล่านี้ก็ได้เอื้อให้เกิดปัญหาไฟป่าตามมา ทางการท้องถิ่นสเปนระบุว่า มีประชาชนราว 12,000 คนได้อพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยแล้ว ในขณะที่พื้นที่ที่ได้รับความเสียหายจากไฟป่าสูงกว่า 50,000 ไร่ นับว่าเป็นไฟป่าครั้งที่รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งของเกาะแห่งนี้เลยค่ะ